เคยรู้สึกเหมือนกำลังวิ่งหนีอะไรบางอย่างไหม วิ่งหนีหนี้สิน วิ่งหนีความไม่มั่นคง วิ่งหนีอนาคตที่มองไม่เห็น ผมเองก็เคยเป็น วันนี้ผมจะมาสรุป Think and Grow Rich ในแบบที่โคตรเข้าใจง่าย ให้เหมือนการปลดล็อกรหัสลับชีวิตกันเลยทีเดียว หลายคนอ่านเล่มนี้แล้ว บอกว่ามันคือหนังสือกฎแห่งแรงดึงดูด แต่ผมว่ามันมากกว่านั้นเยอะ มันคือการแฮกระบบความคิดของเราเอง ลองนึกภาพตามนะ คุณอยากได้รถสปอร์ตสุดหรู คุณไปนั่งฝันถึงมันทุกวัน แต่ในใจลึกๆ คุณยังเชื่อว่าคนอย่างฉันไม่มีทางได้หรอก แบบนี้ต่อให้ฝันอีก สิบ ปีก็เท่านั้น Think and Grow Rich บอกเราว่าความปรารถนามันต้องมาพร้อมกับความเชื่อมั่นที่แรงกล้าแบบสุดๆ เหมือนคุณรู้ว่าพรุ่งนี้พระอาทิตย์จะขึ้นแน่นอน ไม่ใช่แค่อยากให้เป็น แต่มันคือมันต้องเป็น และที่สำคัญมันไม่ใช่แค่เรื่องเงินอย่างเดียว ผมขอยกตัวอย่างง่ายๆ สมมุติคุณอยากเปลี่ยนงาน แต่คุณกลัว กลัวว่าที่ใหม่จะไม่ดี กลัวว่าตัวเองจะไม่เก่งพอ หนังสือเล่มนี้จะบอกคุณว่าให้คุณโฟกัสไปที่คุณค่าที่คุณจะมอบให้กับบริษัทใหม่ ไม่ใช่แค่เงินเดือนหรือตำแหน่งที่คุณจะได้ ถ้าคุณคิดแบบนี้ คุณจะเปลี่ยนจากผู้ถูกเลือกเป็นผู้เลือกทันที จำไว้ว่าความมั่งคั่งที่แท้จริง มันเริ่มต้นจากภายในก่อนเสมอ มันคือความเชื่อมั่นในตัวเอง ความกล้าที่จะแตกต่าง และความมุ่งมั่นที่จะลงมือทำ เหมือนกับที่นโปเลียนฮิลบอกไว้ว่า สิ่งที่จิตใจมนุษย์สามารถคิดและเชื่อได้ จิตใจมนุษย์ก็สามารถทำให้มันเป็นจริงได้ สรุปง่ายๆเลยนะ Think and Grow Rich ไม่ได้สอนให้คุณรวยเร็ว แต่มันสอนให้คุณรวยอย่างเข้าใจ และรวยอย่างยั่งยืนจากข้างใน ถ้าคุณเคยอ่าน Think and Grow Rich แล้วรู้สึกว่ามันเปลี่ยนชีวิตคุณไป ลองคอมเมนต์แชร์ไอเดียของคุณหน่อยนะครับ เรามาเรียนรู้จากกันและกัน และถ้าคุณอยากเข้าใจเรื่องเงินเงินทองทองในแบบที่ไม่น่าเบื่อและใช้ได้จริง อย่าลืมกดติดตามช่องนี้นะครับ เราจะมาปลดล็อกความมั่งคั่งจากภายในด้วยกัน